กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผมกลับมาอีกครั้งครับผมกับรีวิวยำใหญ่ starter นะครับผมหรือก็คือ What the fuck Deck นะครับผมเหมือนเป็นธรรมเนียมของช่องเราไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อมี starter ออกใหม่ก็ต้องมีการเอาของ starter มายำกันนะครับ แน่นอนครับผมว่ารอบนี้ก็หนีไม่พ้นในส่วนของ starter ของ Sword of Paladin ครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้ครับผมก็คือ เมื่อมีการอัญเชิญพิธีกรรม หรือการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับ โดยการใช้วัตถุดิบเป็น Blue Eyes White Dragon หรือ Black Magician นะครับ เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่ หรือในสุสานอยู่ครับผมทำการรีมูฟเลยนะครับ และเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่ลงสุสานและเอาการ์ดครับผมเลเวลเจ็ดครับผมหรือมากกว่านะที่เป็น normal monster ในสุสานครับเอากลับเข้าขึ้นมือหรือกลับเอากลับเข้า deck นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่ารอบนี้ครับผมเราจะเล่นนะครับผมเป็นตัวของ Black Magician นะครับ monster พิธีกรรมเป็นในส่วนของ Magician of Chaos ครับ ส่วน monster fusion ครับผมก็คือ Dark Cavalier ครับผมซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มาจาก Black Magician ทั้งคู่ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะมาจากใบไหนก็ตามครับผมสามารถใช้เล่นงานได้ทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของ Magician of Chaos ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ทำการอัญเชิญพิธีกรรมครับผมต้องมาจากการอัญเชิญพิธีกรรมจากเวทของ Chaos Form เท่านั้นนะครับ การ์ดใบนี้ถือว่าเป็นชื่อ Black Magician นะไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือในสุสานก็ตามนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมเมื่อมีการใช้เวทมนต์กับดักครับผมนะ อ่าทำงานเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบในสนามทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะนะครับอืมก็ถือว่าโหดนะครับนะส่วนที่เหลือครับผมก็จะเป็นในส่วนของการ์ด monster นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับฟิวชั่นครับผมซึ่งผมใช้ราชาบึงโคลนนะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีราชาบึงโคลนสามารถใช้การ์ด monster ที่มีเอฟเฟกต์ประเภทตัวแทนฟิวชั่นใครก็ได้นะครับผมนะซึ่งหลังนี้ก็เอามาใช้งานได้นะหรือจะเป็นในส่วนของบัตแมนครับผมนะเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตามเอาการ์ดฟิวชั่นครับผมจากใน deck ขึ้นมือนะครับ Magician of Love ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติ สามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับ Black Magician ครับผมที่อยู่ในความสามารถนั้นเอาขึ้นมือได้นะครับ อ่าที่เหลือก็เป็นพวก Black Magician นะครับอ่าฟิวชั่นไอฟิวชุบชีวิตนะครับ Circle ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ทำงานเปิด top deck ครับผมและเอาการ์ด Black Magician หรือเวทมนต์กับดักที่มีเทคเกี่ยวกับ Black Magician จากใน deck ขึ้นมือ เมื่อมี Black Magician ครับผมอัญเชิญเข้ามาในสนามหรือแบบพิเศษก็ตามนะครับเราสามารถที่จะเลือกเป้าหมายรีมูฟการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบครับ อ่าฟิวชั่นก็ Neos Fusion นะทำการอัญเชิญฟิวชั่น Neos ครับผม Magician Fusion ครับผมทำการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับผมเผ่าจอมเวทจาก extra deck เข้ามาโดยการใช้การ์ดวัตถุดิบในสนามหรือในสุสานครับ การ์ดกับดัก Magician นะครับผมนะอัญเชิญ Black Magician จากบนมือ จากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดเลเวลเจ็ดครับผมเผ่าจอมเวทครับผมจากใน deck เข้ามาในสนามได้ครับหากเราควบคุมนะครับผม Black Magician อยู่นะและมีการ์ดใบนี้อยู่ในสารใน turn ที่การ์ดใบนี้ยังไม่ตกอยู่นะ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมเลือกเป้าหมายเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการปิดเอฟเฟกต์ครับผมตรงส่วนนั้นได้เลยนะครับที่เหลือก็ใส่ในส่วนของการ์ด X อ่าพวกเกี่ยวกับ Exit ครับผมเกี่ยวกับ rank เจ็ดนะครับผมแล้วก็ monster fusion นะครับอ่าโอเคครับ มาดูกันดีกว่าครับผมว่า deck นี้เล่นยังไงนะครับผมอย่างที่บอกนะว่า deck เนี้ยมันเป็นธีมที่เล่นในส่วนของ monster พิธีกรรมนะครับผมแล้วก็ monster fusion มาทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ยก็สามารถจะต่อยอดได้ทั้งสอง deck ซึ่ง deck นี้ตัวส่วนเนี้ยมันเป็นแค่การจัดเอาเพื่อในส่วนของ starter มากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมลองเอา deck นี้ไปต่อยอดได้เลยนะ ถือว่าน่าสนใจครับผมเล่นในส่วนของแม้อ่าพวก Magician of Chaos ครับผมแล้วก็ต่อในส่วนของ Dark Paladin นะครับไอ้ Dark Cavalier ด้วยนะครับ จัดไปครับ ตีเข้าไปครับผม Circle นะครับ ขึ้นมือครับ อ่าจั่วการ์ดนะครับ Exit ครับ อ่าฮะ แต่ก็มีความเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมว่าสังเกตเลยว่า deck เนี้ยมันมีอ่าเนออสอยู่ใน deck ครับผมและเนออสขึ้นชื่อเรื่องการชอบขึ้นมือมากครับผมรวมถึงตัวของแบ็คเมเชียนเนี่ยซึ่งถ้าเกิดขึ้นมือมาเนี่ยก็แทบจะเป็น dead hand เลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่าเราสามารถจะแก้ไม่ยากครับผมโดยการใส่การ์ดกับดักไปเยอะๆนะ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็สามารถแก้ได้ไม่ยากเช่นกัน Circle ผมมีแค่ใบเดียวนะครับผมทำให้ค่อนข้างจะเล่นยาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครมี Circle เยอะๆครับผมแนะนำเลยครับผมว่าจัดไปได้เลยนะครับนะอันนี้เป็นแค่แนวทางก็แล้วกันนะครับผมนะเป็นธีมในส่วนของการเล่น monster พิธีกรรมคู่กับ monster fusion คู่นะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ พิธีกรรมครับ อ่าฮะ อือฮึนี่เห็นครับผมมันมีโอกาสมือเน่าเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วย อ่ะโอเคครับต่อไปเพลย์สดแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเล่นจริงจะเทพเหมือนตอนรีวิวหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ก็ถ้าไม่มีปัญหามือเน่าก็ไม่มีปัญหาครับหลักๆเลยอ่ะโอเค โอ้โหสุดยอดมือ อย่างน้อยก็ยังดีนะเรียกดาร์คคาวาเลียได้ครับ <laughs> เลดอายนะครับ ใจเย็นพี่ใจเย็นแหมทีเดดบายมีขู่ด้วยมีขู่ด้วย <laughs> ตัวการ์ดมาครับ โอ้โหแบ็คเบเชียนสามใบสุดยอด เย็ดเค ถ้าตัวเสิร์ฟฟิวชั่นตัวไม่ขึ้นนี่ถึงตายเลยนะเนี่ย <laughs> สุดยอดครับผมมือเกือบไปสวรรค์แล้ว <laughs> มาตายซะเมื่อกี้ขู่ใช่ไหม อ่ะโอเคครับแม่งบนมือมีแบ็คมิเชียนสองใบ <laughs> เกือบไปแล้วนะครับ มันจบแล้วอารัน โอเคครับตีครับ อุ้ยเกือบไม่รอด เกือบแล้วนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่า deck เนี้ยมันเป็นธีม deck ที่สามารถเล่นได้ทั้งสองแบบเลยนะ จะเป็นพิธีกรรมก็ได้ monster ก็ได้ไอพิธีกรรมก็ได้ฟิวชั่นก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้อยู่ที่ผู้เล่นแหละว่าจะอ่า control ครับผมออกจัดไปทางไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเล่นพิธีกรรมอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เราเนี้ยผมเอาเพิ่มไปเลยทั้งคู่เลยครับผมทั้งพิธีกรรมทั้งฟิวชั่นเอาไปทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับอ่ะ มาดูกันดีกว่าครับผมว่าหาของจากไหนได้บ้างครับผมอย่างที่บอกนะครับผมมันก็คือยำใหญ่ starter นะครับดังนั้นการ์ดส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก starter เยอะมากครับอย่างแรกครับผมนะในส่วนของ Magician of Chaos ครับผมก็มาจาก starter Master of Chaos นะครับ อ่าราชาบึงโคตัวส่วนนี้อันนี้มาเปิดมาหานะแต่สามารถจะไปใช้การ์ดตัวแทนฟิวชั่นแทนได้เหมือนกันนะครับหรือจะเอาในส่วนของคิมูครับผมจาก starter Red Eye ก็ได้เหมือนกัน อืมบัตแมนครับผมก็มาในส่วนของ Hero Rising นะครับผมนะก็เป็น starter นะครับ อ่าเมเชียโลครับผมอันนี้เป็นการ์ด up level ครับผมนะจากตัวของอาคาน่าหรือตัวของพาราดีนหรือจะไปแลกกับพ่อค้าก็ได้เช่นเดียวกันเนออนครับผมมาจากจูไดนะครับเมดักเมเชียนครับผมก็มาจากยูกินะครับผมอ่ะมอนเตอร์รีบอลอันนี้เป็นการ์ดแจกมานะครับ ถัดมาครับผมยูนิตี้อันนี้ก็มาจาก starter ล่าสุดครับผม Sword of Paladin นะครับ Circle อันนี้ก็ต้องบอกว่าไปเปิดหาเอานะครับตรงส่วนนี้ Future Horizon ครับ หรือจะเป็นในส่วนของ Selection Box ห้า ก็ได้เหมือนกัน การ์ดพิธีกรรมครับผม Chaos Form ครับผม Master of Chaos ครับ Neo Fusion ครับก็มาจาก Neo Fusion นะครับ Fusion ครับผมก็ฟิวชั่นตามปกติเลยนะส่วน Magician Fusion ครับผมก็มาจาก Sword of Paladin เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของอ่าเวเชียนครับผมอันนี้ก็มาจาก Sword of Paladin เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับผม Dark Cavalier ครับผม Master of Chaos ครับ ถัดมาอีกทีนะครับผม Neos ครับ Neo Fusion ครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ไล่ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะฮาปี้นะครับผม ส่วนการ์ดใบนี้ครับผมเอลบอนนะครับผมก็มาจาก Sword of Paladin ใบนี้นะครับ อ่ะอันนี้มาส่วนของ Pendulum Genesis นะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของรูปแบบการเล่นครับผม skill ที่ใช้เป็น Master of Ritual นะครับผมนะก็เราเล่นในส่วนของตีพิธีกรรมมาด้วยนะครับฟิวชั่นเรา search หาได้ส่วนอ่าพิธีกรรมก็อ่าส่วน skill ก็ search หาพิธีกรรมครับผมทำให้เราสามารถจะเล่นได้ทั้งสองธีมนะครับนะถ้าเกิดใครมีการ์ดสมบูรณ์ครับผมลองเอา deck นี้เป็นลองเป็นแนวดูแล้วก็ลองไปพัฒนาดูก็ได้ครับเนื่องจากว่า Circle ผมมีใบเดียวนะครับผมก็เลยต้องขออภัยนะครับผมที่ deck มันเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ะวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมที่รับฟังจนจบครับผมหากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ